กาแฟก็ทำมาได้ประมาณ 20 ปีนะปัญหาเดิมๆที่เจอก็คือเราทำ รูปแบบเคมีก็มันจะมีกาแฟเยอะคุณภาพอะไรเงี้ยครับมันจะไม่ได้ตามที่ตลาดต้องการเงี้ยครับเพราะว่าบางครั้งบางทีกาแฟมันก็ต้องใช้ ต้นไม้คมอะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยปรับรูปแบบของเคมีเนี่ยมาสู่ อินทรีย์ครับแล้วก็ทุกวันนี้เราก็พยายามที่จะปลูกต้นไม้แซม ในสวนกาแฟเพื่อให้กาแฟที่มีคุณภาพแต่ถ้าเรามาสู่ระบบอินทรีย์แล้วเนี่ย กาแฟที่อยู่ในใต้ร่มไม้ใหญ่เนี่ย มันก็ความชื้นความเย็นมันจะมีเยอะขึ้นแล้วก็เลือดมอดมันก็ จะหายไปอย่างกาแฟทุกวันนี้ก็ทำอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่มาจับก็คือผักอินทรีย์ครับเพราะว่า ใน รอบปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอโรคระบาดพอเจอโรคระบาดปุ๊บเนี่ยกาแฟมันก็ขายไม่ได้ละเพราะว่าลูกค้าที่เราส่งมันก็หยุดซื้อหมดเลยก็เลยหามาจัด พืชทางเลือกอีกตัวหนึ่งก็คือผักผมอยากจะทำ หลายตัวอยู่ เพราะว่าผมยังดูว่ามูลค่า การตลาดทางเกษตรของชุมชนเนี่ยสูงมาก ผมยังดูว่ายังมีโอกาสที่เราสามารถทำได้เพราะว่า ตั้งแต่เรามารู้จักกลุ่ม PGS Organic เชียงรายนะครับเราได้ลงไปพื้นที่เราไปตรวจแปลง เราไปเจอสมาชิกมีพื้นที่น้อยแต่ว่าเขายังสามารถทำรายได้เสริมให้กับตัวเขาได้เงี้ยครับ ผมก็เลยมาปรับแนวคิดพื้นที่เรามีอยู่แล้วเงี้ยครับคนรู้เราก็ ศึกษาจากคนที่รู้แล้วผมก็เลยมาทำผักเพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวครับ อาจจะเป็นความฝันก็ได้ครับเราก็อยากให้ ทุกกลุ่มในชุมชนคือเขามามีบทบาทแล้วก็ อย่างน้อยก็ ต้องมีคำว่าชุมชนเข้มแข็งขึ้นมาให้ได้อะ ครับ